Come lick it, come lick it, come lick it, boy. Make it, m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 ake it, boy. Make it, make it home, make it, make it home, make it, make it, boy.
สวัสดีค่ะ
Make it, make it home, make it, make it home.
ดิฉันศิวนันท์โคโดดิ้งเลขที่ 25 ค่ะ
ผมนายกรวินโตมีเลขที่ 28 ครับ
ผมนายเถลิงศักดิ์นำมุลจิตเลขที่18ครับ
ค่ะ กลุ่มเรานะคะได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องแรงลอยตัวค่ะ
นี่ครับการทดลอง
การทดลองครับ
ค่ะ การทดลองนะคะ ค่ะ แรงลอยตัวนะคะ เป็นแรงของของเหลวที่แก๊สกระทำต่อวัตถุที่อยู่ในของเหลวและแก๊สนั้นนะคะทำให้วัตถุเนี่ยอยู่ได้ ลอยอยู่ได้นะคะ ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยจะพบว่าวัตถุบางชนิดลอยอยู่ในน้ำได้ เพราะแรงลอยตัวที่กระทำต่อวัตถุนั้นมีค่าเพียงพอที่จะต้านน้ำหนักของวัตถุที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกได้นะคะ แต่สำหรับวัตถุบางชนิดที่จมลงน้ำนะคะ แสดงว่าแรงลอยตัวที่กระทำต่อวัตถุนั้นมีค่าน้อยกว่าน้ำหนักของวัตถุค่ะ
ใส่หินไป
ค่ะนี่ใส่ลงไปนะคะ
จม
หินจมนะคะ
แล้วลอง
กระดาษ
แสดงว่าวัตถุนะคะมีความหนาแน่นมากกว่าของเหลวนะคะ
ดูกระดาษ
วัตถุจึงจมนะคะ และ
นี่ครับ
การที่วัตถุลอยนะคะก็คือวัตถุเนี่ยมีความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลว ที่วัตถุจะลอยในของเหลวนะคะ และถ้าวัตถุมีความหนาแน่นเท่ากันกับของเหลวเนี่ยวัตถุจะลอยปริ่มนะคะ
นี่ครับ ใบไม้กับกระดาษ
ใช่แล้วก็ไม้ไอติมนะคะ
และ ไม้ติม
จะลอยนะครับ
เพราะว่า
ปัจจัยที่มีผลต่อการลอย และการจมของวัตถุนะคะ คือความหนาแน่นของวัตถุและความหนาแน่นของของเหลวค่ะ ค่ะกลุ่มเรานะคะก็ขอจบการศึกษาเรื่องแรงลอยตัวไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ